ครับ
พี่ชนา
ตัวนี้แหละเพคะเจ้าพี่ที่ผมอยากได้
แล้วม้าตัวนี้เห็นผู้หญิงได้ไงล่ะ
เอางี้นะ เดี๋ยวพี่ชนาเนี่ยรอตรงนี้นะ ให้การจับมาของพี่อันตรายมากนะจ๊ะ
ได้ไหมคะ
ขวัญเมือง
อะ
เข้าฝ่าพิจารณาด้วย
อะไรนะ
เข้าฝ่าพิจารณาด้วย
เอาโถแล้วไม่บอกตั้งแต่ที่แรกเดี๋ยวดูแลให้ดีเลย
ขวัญเมือง
อ่ะ
ทำไมใกล้จังเลย
เอ้าจะไปอยู่ไกลได้ยังไงล่ะเดี๋ยวถ้าไปอยู่ไกลๆแล้วดูไม่ทันไอ้ม้ามันเข้ามาทำไง
เข้าอยู่ตรงนี้ก็พอแล้ว
มันจะไปอยู่ตรงนั้นได้ไง
ไปคนอย่างนี้สิ
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้
มัวเถียงนะครับ
ดูแลทำไมมันดูแลดูแล
สรุปแล้วม้าความนะครับ
เดี๋ยวม้ามันมาทำไง
ไม่มีทางทำอย่างนั้นหรอก
ม้า ไม่ถ้าโอ้โหบอกแล้วไงไอ้ม้าตัวเนี้ยรู้จักกันดี โอ้
มาใจจำเป็นเหรอ
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลรางวัลครับพ่อนะครับของพัฒน์นะครับ
สวยจังเลยเพคะเจ้าพี่
โอ้ย
เอ้ย
ไอ้ม้ามันไปไหนเนี่ยเฮ้ย
แหม
สบายแล้ว
ไอ้หนุ่มคนนี้
โอ้
เอ้ย
พี่ดูแลไม่ต้องห่วงอยู่กับพี่เดี๋ยวดูแล
เอ้ยพร
ดูแลจริงนะ
ดูแลจริงดูแลจริง
ะนัง ขวัญชัย
เดี๋ยวดูแล
ผู้ เรื่องวิชา
จับให้ได้นะเพคะ
มาแล้ว
เห็น มา ป่ายอกยาก
ไอ้หมาหยอกสิหยอก
ตรงหน้า
สวยจังเลยเพคะ
สวยมากสวย
จะจับให้ นวลน้อง เพชรรา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ดูแลเองไม่ต้องห่วงเดี๋ยวดูแลให้
เจ้า มา อย่าด่วนนี้
เจ้าพี่จับให้ได้นะ
ไป ไปเลย เป็นเวลาร้อนไหมเนี่ย ร้อนเปล่า
พี่มาจ๋า
เฮ้ยอยู่ที่ปกติร้อนไหมเนี่ย ไม่จะลาเดี๋ยวไม่ต้องห่วงนะเพื่อนพี่จับได้แล้ว
เจ้าพี่จับให้ได้นะเพคะ
โอ้โห วันไทยเร็วๆเข้ามัวแต่หลับนี่ถ้าเป็นพี่นะพี่จะขี่ไอ้ม้าตัวเนี้ยถึงเมืองไปแล้วป่านเนี้ย
ใจเย็นๆสิเพคะเจ้าพี่
เออเกาะเกาะพี่ไว้นะ
ชมบทบาทจาก
เกาะไว้เด้
พระเอกทองหยอดดาวร้ายพงพัฒน์รับบทเป็นม้า พระเอกน้องแนทพระเอกน้องครูนะครับ
เพื่อนพี่ยังเก่งอยู่แล้วจับได้
จับให้ได้นะเพคะ
แค่ม้าตัวแค่นี้เอง เพื่อนไอ้ม้าตัวเนี้ยไม่ต้องเอาหญ้าไปล่อมันนะเอาผู้หญิงไปไอ้ตัวเนี้ยมันเลิฟแน่
เชิญครับ เฮ้ย
ใช่
โอ้ยใช่
ครับยังจับไม่ได้ครับพี่น้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวจับได้เดี๋ยวจับได้ จับให้ได้นะ
พี่ม้าจ๋า
จะเข้าไปใกล้มันไงเดี๋ยวมัน ดีดเข้าลำบากเลย
อดใจรออีกนิดครับเดี๋ยวได้พบกับผู้นำทีมงาน
จับมันให้ได้นะ จับมันเข้า
โอ้ไม่สามารถที่จะจับได้ สร้างความเสียใจกับพิจารณา ด้วยความโกรธ หันมาตบหน้าราชบุตรขวัญชัยครับที่จับม้าไม่ได้
ตบได้นะ พี่กลับมาก่อน กลับมาหาวิชาก่อน
พิชราจ๋า พิชราตบหน้าพี่ทำไมจ๊ะ รู้ไหมว่า พี่รักขวัญชัยใช่ไหมจ๊ะ พิชรา
เจ้าพี่ไม่ต้องมาแก้ตัว แต่เจ้าพี่เคยสัญญากับบอกฉัน ว่าจะไม่ดาวกับเดือน ผมฉันต้องการอะไรเจ้าพี่จะหาให้ แต่จะมีแค่ม้าป่าแค่ตัวเดียวเจ้าพี่ก็จับให้ผมฉันไม่ได้ ไม่เป็นไร ในเมื่อเจ้าพี่จับให้ผมฉันไม่ได้ ผมฉันเป็นคนจับม้าให้ตัวผมฉันเอง
ไม่ พิจารณา พิจารณาฟังพี่ก่อน
อ้าวก็ไม่ยอมฟังครับ นี่ครับ
ไอ้ควันชัยมึงโดนบอกเออไป ไปด้วย
ขวัญเมืองก็ได้แต่ติดตามไปดูครับ